เนี่ย ตัวนี้ผิดปกติ แน่นิ่งเลยอะ นิ่งแบบไม่กระดุกกระดิกเลยอะ หายใจไหมเนี่ย เป็นอะไรหรือเปล่า อากาศหนาว เย็น เย็นมากๆ เย็นถึงเย็นมากๆ เริ่มหดตัว แบบจากเหรียญบาทกลายเป็นเหรียญสลึงเลยอะ ตัวกระติ๊ดหนึ่งตะมุตะมิน่ารักน่ารัก รู้สึกว่าจะบ่ บ่ชอบ บ่ชอบความหนาว นะ หดตัวหมดเลยอะ หดตัวหมดเลย ตัวขาวๆอะ ตัวขาวๆออกใสๆน่าจะเป็น น่าจะเป็นตัวอ่อนของเขาเนาะ น่าจะเป็นรุ่นลูก สีต่างกัน อะ สีสันต่างกัน ตัวเข้มๆ ตัวเข้มๆ น้ำตาลเข้มเลยเนี่ย บ่รู้ว่า เขาจะมีอายุไขโดนปานใด เนี่ย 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 ผิดปกติตัวเนี่ย เป็นอะไรไหมเนี่ย หาหมอไหม เหมือนอาการจะหนักอยู่ด้วยเนี่ย นิ่งอะ นิ่ง นิ่งแบบ นิ่งแบบผิดปกติอะ ปากไม่ขยบขยับเลยอะ หรือว่าสิ้นอายุไขแล้ว เออ อันนี้ก็ไม่แน่ อาจจะใช่ เอาเดากันไปต่างๆนานา น่าจะ น่าจะ